สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องนะครับ เดินป่าหาเห็ดครับวันนี้ ไม่รู้ว่ามีเห็ดอะไรออกหรือเปล่า ลองสำรวจดูหน่อย อืม ก็หมายก็เขาเดิมๆครับผม วันนี้มาที่เอ่อบ้าน
ไม่แดง
บ้านห้วยแดงนะครับผม เน้นเดินออกกำลังกาย เดินเยอะก็น่าจะ ถ้ามันมีเห็ดก็น่าจะเจออยู่ ไปลองเดินดูครับ ดูทิวทัศน์เขียวชอุ่มพุ่มสวย
ไม่มีใบ
เห็ดอะไรเนาะพี่น้องเนาะ อืม พี่น้องในที่สุด เราก็เจอ นี่ครับ เห็ดไคร ได้มาแล้วจำนวนหนึ่งแล้ว โอ้ตะกะเตียน
จงโจ้
ได้มาแล้วนิดนึง กลุ่มเดียวกันนี่เลยครับอันนี้ออกออกถนนเลยครับนี่
อืมถนนหนทาง
เก็บก่อนครับผม
แล้วก็ ทำไรอ่ะ
หาปลา
โอ้โหเกือบชลา
ชลาแล้วด้วยแต่จะเอานะครับ
ดอกมันใหญ่ใหญ่
แฝดเห็ดละโงกครับผม แฝดเห็ดละโงก นะครับผม มามาชมเห็ดผึ้งเล็กกันครับ นี่ นู่นอีก โอ้นี่อีกหมู่นึงเลย
อืม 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 โอ้เต็มเลย
นี่ครับเห็ดผึ้ง
เต็มเลยเห็นไหม
นี่ครับ ออกเป็นหมู่อยู่นะครับ ใต้ใบไม้นี่ อือหือ หมูป่ามันหาคุยกินอะไรไม่รู้ ใครรู้ช่วยบอกที
อันนี้เอาไหม ไอ้เนี่ยเนาะ
มันฉลาดว่ะ
ชลา ชลาภาพ อันนี้แก่ไม่เก็บนะจ๊ะ เอาไว้ขึ้นเป็นเชื้อใหม่
เห็ดผึ้งอีกหมู่นึงพี่น้อง ครับผม ถึงบ้านเรียบร้อยครับ อืมหอมมากเห็ดไข่ครับผม ได้เห็ดไข่ก็แล้วก็เห็ด เห็ดผึ้งตะนอย นี่ครับผม อ่ะคลิปสั้นๆครับวันนี้ อย่าลืมครับชื่นชอบคลิปก็อย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม ช่องพ่อค้าพาหากินหาอยู่นะครับ คลิปนี้ก็ลาแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ